ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่กันที่สนามกีฬา ชนโคเสาธงนะครับสนามเสาธงกับตอนเย็นๆนะครับเรามาสังเกต วัวนะครับว่ามากี่ตัวอยู่กันมากมายหลายตัวไม้นะครับ ครับความพร้อมของสนามเสาธงนะครับจะชนวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้านะครับ ชนสามวันนะครับเจ็ดแปดเก้าครับ ช่วงเย็นๆวันนี้ว่าจะเข้ามาอยู่ใน สังเวียนกันมากนะครับ เจ็ดแปดเก้ามีนาคมนะครับเจ็ดแปดเก้ามีนาคม ตั้งแต่เราพาไปแล้ววันในหน้ากันครับที่พาเข้ามาแล้ว เขานำเข้ามาให้มันคุ้นเคยนะครับคุ้นเคย กับคุ้นเคยกับสภาพ พื้นที่สภาพอากาศสภาพดินภายในสังเวียน
มีเรื่องเศร้าเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ของชลบุรีค่ะ คนเก็บของเก่าขายตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการผูกคอตาย
วันที่เจ็ดที่แปดที่เก้านะครับสนามเสาธงชนสามวัด
หาเดิมที่ไม่อยากให้เกิดกับใครเลยไปค้ำประกัน ค้ำประกันเงินกู้นอกระบบให้กับเพื่อนสนิทปรากฏเพื่อนเบี้ยวหนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คนที่เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบก็เลยตามมาทวงหนี้สุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงหนีปัญหาด้วยการจบชีวิตตัวเองแบบนี้เลย ญาติก็เศร้าศกเสียใจมากนะคะต้องมาจัดงาน
ครับที่ข้าวมาเนี่ยครับมากันเรื่อยๆครับ ที่อยู่นานแล้วครับนานพอสมควรแล้วก็พาออกครับ เหมือนกันทุกทั้งเวียนชนนะครับเหมือนกันทุกท่าน้ำชนครับเมื่อวัวติดคูแล้วนะครับ
อย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น
เขาก็จะพาเข้ามา
ไปกู้เงิน
ให้มันคุ้นเคยครับ
ประกันเงินกู้นอกระบบให้เพื่อนอีกสองคนด้วยแล้วทีนี้เพื่อนหนีไงคะตัวเขาเป็นคนค้ำก็ต้องจ่ายหนี้แทนแล้วสองพันบาทสุดท้ายพอไม่มีเงินจ่ายก็ถูกแก๊งเก็บเงินกู้นอกระบบเนี่ยตามมารังควานลูกสาวค่ะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังบอกพ่อเนี่ยประกอบอาชีพเป็นช่างไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดชลบุรีนี่แหละแต่พอพ่อประสบอุบัติเหตุใช่ไหมเธอก็ตัดสินใจลา
ครับควายข้าวนี่พาออกเลยนะครับ
ยึดอาชีพรับซื้อของเก่าได้สิบกว่าปีแล้วล่ะซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานรถกระบะที่ใช้รับซื้อของเก่าเสียไม่มีเงินซ่อมพ่อก็เลยไปกู้เงินนอกระบบมาสามหมื่นแต่ทีเนี้ยพ่อก็ขยันขันแข็งทำงานจนผ่อนชำระหมดต่อมามีเพื่อนสองคนให้ช่วยค้ำประกันเงินกู้ให้ด้วยพ่อใจดีไงพ่อก็ไปค้ำประกันให้เพื่อนกู้เงินแก๊งกู้เงินนอกระบบนี่แหละแต่เพื่อนซิ่งหนีนะคะไม่ยอมจ่ายเงินต่อคราวนี้
ครับคนต่างถิ่นคนต่างผาขั้นนะครับคนต่างถิ่นต่างผากนะครับ อาจจะไม่รู้อาจจะไม่เข้าใจถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมการเลี้ยงวัว ของชาวทางใต้นะครับ วัวมาติดคูแล้วนะครับ เป็นที่ชัดเจนแล้ว
ตายบอกว่า
<laughs> เมื่อเป็นที่ชัดเจนแล้วก็ก็ จะพามา ถ้าเป็นหนังมวยก็เรียกก้าวขายนะครับแต่วัวนี่พามาอยู่คอก พามา มาอยู่คอกก็คือคอกที่ในบริเวณไกลๆสนามนะครับชายคอกเฉานะครับตอนกับคนที่อยู่ใน บริเวณที่มีที่ดินบริเวณไกลคอกนะครับก็จะจะมันจะสร้างคอกผักโคจะข้างคอกชาวโค ชอบ คอกชาววัวนะครับ ให้เขามาชาวอยู่ คนในมีที่ดินมาก็สร้างหลายองค์ที่มีที่ดินน้อยก็สร้างไม่กี่องค์นะครับอาจจะห้าองค์สิบองค์สิบห้าองค์นะครับ ก็ได้รอบมันรอบเดือนหนึ่งนึงก็ ก็พอได้จ่ายแล้วก็ว่ามันครับ มีผ่าออกแล้วนะครับ ชนสามวันนะครับวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าครับชนสามวันเจ็ดแปดเก้า
นะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือคดีที่มีตำรวจไปเจอนะคะว่า ผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าแล้วก็เอาศพไปฝังดินอยู่ในหมู่บ้านหรูเลยแถวทุ่งครุค่ะคุณผู้ชม
หลายคนบอก ครับด้านล่างนะครับด้านล่างของ สนามเสาธงนะครับจะเป็น ท้องหน้านะครับ จะเป็นท้องหน้าและก็เป็นที่ร่วม พลก้องว่าชนกับจะอยู่กันในท้องนี้ครับจำนวนมากเลยนะครับ เราก็ซูมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไอ้แดดร้อนกว่านี้นะครับผมจะไปลงหน้าจะไปใต้มาให้ท่านได้แลกนะครับว่าบรรยากาศว่าความพร้อมของสนามเสาธง สามวันนะครับวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าครับ เขาผ่าให้มันถ่อดินกับ ให้มันสูดดินหน้าดินโคลนตามธรรมชาติของวัวนะครับมันก็มีความทุกข์ หลังจากนี้ก็พากลับคอกับน้ำนะครับ ครับกลับเข้ามาภายในสังเวียนอีกครั้งนะครับ เราอยู่กันที่สนามเสาธงนะครับสนามเสาธงสนามบานเสาธงอำเภอหลอนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ นี่ดูความสุขของวัวนะครับ หลายๆคนก็หนังแล่ได้เป็นวันๆกับวัวที่มันหนัง เข้ามาอยู่ในสังเวียนนะครับ
เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
โอ้ยวันนี้แต่งติดเดียวนี่เนาะ
กำลังจะออกไปเลยนะครับ
เสียทำไมตำรวจ
แต่ว่าเดี๋ยวไง
ไม่ช่วยสตาร์ทหน่อยน้องจะไปสอบไม่ มัวแต่ยืนจับคนอื่นอยู่ได้
ล่อไม่ล่ออะไรกันเอาเองครับ
คุณยุ่งเก็บบอกเอิ้นนั่นเลย
ครับก็ สนามเสาธงนะจนนาทีเก้าหน่อยจนนาทีเก้า หลังจากเล่นดินหน้าแล้วกลับแล้วไปอาบน้ำแล้วอาบน้ำแต่งตัวแล้ว ครับนี่ไปดินเล่นดินหน้าแล้ว วิถีชีวิตนะครับของชาววัวครับชาววัวชนกันอยู่แบบนี้เลยครับ
หนึ่งเดือนค่ะโดยให้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่สถานีตำรวจ
ครับพามาไม่หนุ่ยนไปอยู่ไหม
ต่ออ้าวแล้วเด็กๆเนี่ยจะไป
ต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้เชือกหลุด
เจ้าพนักงาน
เชือกหลุดเลยกลุบก้องเพื่อน
ผู้กำกับท่านรองผู้กำกับ
ครับ ที่อยู่นานแล้วก็พาออกนะครับ
ไม่น่าหาเรื่องของการไปดูหมิ่นเจ้าพนักงานแต่ท่านก็ชี้แจงเหมือนกันว่าตำรวจนายดังกล่าวเนี่ยที่อยู่ในคลิปเนี่ยจะไปให้ช่วยสตาร์ท
ยิงช่วงเย็นครับว่าก็ยิงหน้าแน่นแน่นหน้าทีเดียวครับ เป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศที่น่าแล่เลยครับ <laughs> ครับเป็นความทุกข์ของคนชอบ ครับกีฬาประเภทนี้นะครับ ถึงไม่ได้แล่ตอนจนกันแล่ตอนที่มันมายุกขอกวันนี้ครับ ครับขณะนี้ท่านอยู่กับบรรยากาศช่วงเย็นๆของวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ สนามกีฬาชนโค เสาธงนะครับ ครับว่า ทั้งหมดนี้ครับที่จะชนในวันที่เจ็ด ที่แปดที่เก้ากุมภาพันธ์มีนานะครับเจ็ด แปด เก้ามีนาคม ครับอย่าลืมนะครับเสาธงนะครับเสาธงชนวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าครับ
ก็เลยพุ่งชนเขาเต็มแรงจนร่างเนี่ยกระเด็นขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางถนน
โปรแกรมยังไม่ออกที่นะครับเลยไม่รู้ว่าใครชนวันไหนมั้งนะครับผมก็เลยเอาแต่ภาพไม้ทันแรกกันโดยภาพรวมก่อนนะครับ
ฝูงลิงตั้งยี่สิบกว่าตัวลงมาหากินในพื้นที่ของคุณจะทำยังไง
ครับนี่คือสภาพช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสภาพช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเจ็ดวัวทั้งหมดนี้นะครับติดโปรแกรมจนวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้ามีนาคมนะครับเจ็ด แปด เก้ามีนาคมสามวัน เรามาเห็นสภาพความพร้อมความสมบูรณ์ ของวัวครับแต่ละตัวที่เข้ามาอยู่ในสังเวียนนะครับ เดี๋ยวตอนเดียวอยู่ในหน้านี่ผมก็ตามไปท้ายมาแต่แรกนะครับ ครับสมาชิกมาไหมนะครับสมาชิกมาไหม ครับภาพพอเราเผยแพร่ไปทาง YouTube แล้วนะครับก็มีประเทศต่างๆครับ ในแถบอาเซียนนะครับบังกลาเทศเขาก็แล่อยู่นะครับบังกลาเทศ ประเทศสหภาพพม่ากับสหภาพพม่าเป็นเมียนมาแล้วตอนนี้ครับ บางส่วนที่เขาชอบวัวชนเขาก็ติดตามข่าวดูอยู่นะครับ ทางภาคเหนือถึงมีวัวชนก็เขาแล่อยู่ แต่ก็ทาง ลาวก็ดีกับเวียดนามก็ดีครับ ก็เลย ในวัฒนธรรมการเลี้ยงวัวชนบ้านเรานะครับ เขาเรามีการบำรุงมีการดูแลมีการออกกำลังกาย ครับบำรุงกันไปถึงการให้วิตามินกับ ตั้งแต่เอถึงแสดยกกำลังสองครับ <laughs> แล้วก็ การออกกำลังกายก็พาเดินนะครับ และในต้นที่พอไกลชนแล้วเขาก็ไม่ออกกำลังกายนักๆนะครับก่อนหน้านี้ก็ว่างซ้อมแล้วถ้าเป็นมวยก็เอา ลงน่วม ว่างซ้อมแล้วก็ก็แล้วซ้อมนักมาแล้วตอนนี้ก็พามาเผื่อมันผ่อนคลายและกายมันคุ้นเคยกับสภาพดินกว่าอากาศสภาพแวดล้อมภายในสนามภายในทางเวียนชนนะครับ ให้รู้ว่านี่คือ ทางเวียนชนสภาพแวดล้อมก็ให้มันคุ้นเคยนะครับ ทั้งคุ้นและก็เคย กันกับกันจังแต่ละตัว จังหวะนี้ก็จังหวะที่ไม่ใหญ่ต้องกินหญ้ากินอาหารได้นะครับสักเดียวพาไปขอกอาบน้ำกับมีหญ้าให้กิน มีควายไอ้ปิ้ง สมาชิกไหมครับสมาชิกไหม
ตัวนี้ตัวนี้อาจารย์นี่จริงกับเครื่อง
ฮะ ตัวนี้นะ
ไม่ได้น้ำ
ครับตัวนี้จึงรัดเครื่องนะครับเป็นกูเอก ชื่อเลยนะ
ใส่น้ำใส่น้ำ
ใช่นามว่าที่ไหนครับ
หัวตังมานานี่จริงไงวันก็
เป็นว่าจากจังหวัดตรังนะครับเคยมาชนะที่นี่นะ จากจังหวัดตรังนะครับชนควายลานลานนี่ ชนกับกัวก้องรองทัก พรหมคีรีนะ ก็ท่านผู้ชมติดตามนะครับนี่ครับวัวกูลานข้ามาทุกทั้งเวียนแล้ว รอไม่รอก็ท่านแรกครับ นี่คือกูเอกนะครับกูเอกไม่ทราบวันไหนกับโปรแกรมยังไม่ออกที่ น้องไม้ครับน้องไม้ข้ามาลานชุดครับ ให้หนูได้อยู่สักคนกัน <laughs> นี่อยู่นานแล้วนี่กลับแล้ว นี่ผ่านการลงน้ำมาแล้วถ้าทั้งมีโคลนมานี่ครับ ครับแถวนี้มาจนควายลานลานนะก่อนหน้านี้ก็จนควายเจ็ดสิบมาแล้วนะ
ครับ
ไล่เดือนมาแล้วยัง ไล่เดือนแล้วก็มากามาชนะตีตนาแบงนี้มา ทีนี้ก็ตั้งใจมาเอารถเครื่องรักกันแล้ว
ที่เรียนได้เรื่องนะ
ครับอยู่หลังที่เด้อ
เออที่ยาเรียน
นี่กำลังจะพาเดินออก
ขึ้นไปที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงตีห้าที่ผ่าน
นี่ก็ออกไป
มามีเหตุการณ์ทำร้ายกันจนตายค่ะคือฝ่ายที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นกาดของผับอีกผับหนึ่งเลิกงานมาเที่ยว
เดี๋ยวเย็นนี้พาไปแล้ววัวที่ขอก็อาบน้ำกัน
เหมือนกับเป็น
ก็
เด็กเสิร์ฟ
ตาพอเราไล่ล่ามก็ยังอยู่กัน
เรือวัวอยู่ไม่กี่ตัวนะครับแต่กูเอกอยู่ตรงนี้เลยนะครับกูเอก กูช่องลานนะครับน่าจะจนวันที่แปดนะครับ
อีกตัวโน้มันโอ้เกินหน่อยยิงยิงไม่ได้เดียว
ใส่น้ำครับวัวจากตังนะครับ
ก็โมโหค่ะก็เลยเข้าไปชกต่อยด้วย ระหว่างนั้นเตะไป
ครับนี่กลับแล้วนี่กลับแล้ว
ณตอนนั้นไม่คิดว่าเขาจะตายนะคะ
นี่ก็จะกลับแล้ว
เสียงเลยค่ะ
ครับเรากำลังรีวิว วัวชนนะครับในวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าตัวนั้นจะติดวันไหนก็ว่ากันอีกเรื่องแต่ตอนนี้เรามาแลภาพร่วมกันก่อนครับภาพรวมของความสมบูรณ์ความรวมของความพร้อม ความพร้อมของทางสนามเสาธงเองความพร้อมของเจ้าของวัวเองนะครับ ก็สองส่วนนะครับที่จะต้องพร้อมก็คือส่วนของควายเจ้าของวัวควายวัวและก็ควายในสนามนะครับทางสนามก็พร้อมอยู่แล้วนะครับ การนำเสนอให้ท่านได้เห็นกันความพร้อมของทางสองควาย ครับ ท่านเห็นภาพเลยท่านจะได้เห็นว่านี้เลยครับวัว มาอยู่สนามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ่าไปนั้นครับ รอยถึงวันจนวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าสามวันครับ ครับเพิ่มมาแล้วลาวอีกตัวครับ มาไม่สดสดร้อนร้อนครับนี่ดอกข้าวนี้จะกลับแล้ว
ตามความผิดพรบอาวุธปืนเพิ่มอีกหนึ่งคดีค่ะ เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่
ร้อน
ผู้ใหญ่ตรงนิ้ว
นี่ร้อน
นู่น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  หน่วยไอ้วัวเต็งว่านนู่น วัวนู่น
นี่หนุ่ยอยู่ร้อน เย็นมากเลยนะครับยังมีวัวอยู่จำนวนนึงนะครับ
กล้องวงจรปิดค่ะ แต่ก่อเหตุ
อยู่ในสังเวียน
เหมือนเดิมค่ะทางด้านของเจ้า
ก็พามาทุกวันนะครับว่าเช้าครับตอนเย็นว่าเช้าตอนเย็นครับ
บอกแบบนี้ค่ะ
นี่ออกแล้ว ยังไม่ออกกันไม่ต้องปากว่าออกหนุ่ยอยู่เลย
เพราะว่ารู้ว่ามีคนร้ายเนี่ยอาละวาดมาขโมยโกในหลายหมู่บ้าน
กูจ้องลานยังอยู่นี่ก็ยังอยู่
ก็อยากให้ตำรวจตาม
กันโตกันตอบกับหนองไม้กับกาวมาลาสุดนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าวัวหนึ่งตัวนะครับเห็นไหมครับคนเดินตามตัวนี้ห้าคนเดียวครับ หนึ่งวัวหนึ่งตัวชายแรงงานครับหมายถึงว่า จะต้องมีคนทำงานวัวไม่ต้องว่าสามคนสี่คนห้าคนนะครับ ทุกคนมีงานทำนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามองวัวชนใน แห่ลบอย่างเดียวว่ามันเล่นในการพนันไม่ใช่นะครับในเรื่องของการสร้างงานนี่วัวชนไม่แพ้อาชีพอื่นนะครับ วัวสองตัวต้องจ่ายคนเท่าใดครับยังมีอาชีพประกอบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคนขายยา กับคนตัดหญ้า ให้กับคนขายหญ้ากับคนที่ปลูกหญ้านี่ครับไม่สามารถจะทำทันได้ก็ต้องไปจ้างคนตัดหญ้าจ้างคนยัดใส่กระสอบจ้างคนขับรถผ่ามาสนามนะครับล้วนแล้วเป็นรายได้ล้วนแต่สร้างงานทั้งเพศครับ ครับ ทุกตัวก็มงสู้ลงหน้านี้ครับในป่ากอก นี่เป็นวัวทองครับเป็นวัวทอง นี่ สภาพก็รู้แล้วครับพอขึ้นจากหน้า <laughs> นี่กำลังกลับของนะครับ กลับไปถึงของกันจัดการอาบน้ำนะครับ ห้าคนนะครับที่ผมได้มาเดี๋ยวนะครับ นี่พาขึ้นจากหน้านะครับ ลวกเรียกครับลวกเรียกดีครับ มีมาเป็นเปื่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้จะชื่อว่าเย็นนี้ที่เสาธงครับ ครับอยู่รอเล่าทีเดียวครับ ครับบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆครับ สนามเสาธง ถ้าให้ทายว่าพอมาจากไหนนะจะรู้แล้วครับเป็นสภาพบันนี้ครับ <laughs> ลัวเรียกกลัวเกลือกลูคลีดีนะครับ ครับ นี่ก็พอเสร็จจากท่อดินนะครับ ท่อดินหน้า นี่กำลังจะไปลงนานะครับชอบ นี่ก็พอขึ้นจากนา <laughs> พอขึ้นจากนานุ้ยพอขึ้นจากนา ไปหากุ้งหาอ้อยในนานุ้ยนี่ <laughs> เชิญวันนี้รวยยังโปรแกรมอะไรยัง โปรแกรมอะไรยัง นี่พุงเลยความมุ่งมั่นนะครับตั้งใจเลยครับได้กลิ่นดินหน้าจอบ พุงลงไปเลย พุงเหล้าลงไปเลย ครับพอพาขึ้นนะครับพาขึ้นจาก จากถองนะครับจากถอง <laughs> จากดินโคลนดินเล่นครับก้องชอบ ครับนี่ที่ข้าไปอยู่ พาไปทอดินนะครับ หลับเข้านี่นี่นี่กลับแล้วนี่กลับแล้วเดินอย่างทรนงองอาจ มีทอดินในบายใจเล่น ที่ข้ามมาไม่ก็ข้ามมานะครับที่กำลังจะกลับแล้วครับนี่ขูลานเนียนจนร่องลานนะครับจึงดดเครื่อง เตรียมตัวกลับแล้ว หัวการหลังเลยไล่ตัวนะครับในสังเวียนชนครับ ครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ ก็ เอากันแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เลยครับที่ติดตามนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กันนะครับกดติดตามให้กันเป็นกำลังใจกันนะครับสมาชิกมากๆเราก็อยากทำกันนะครับ เพื่อเป็นแรงใจกันนะครับ ภาษาอาจจะเป็นภาษาทำเนียงภาษาใต้นะครับคนภาคอื่นอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ไอ้รัวนี้คือช่องโชว์ใต้นะครับสำหรับคนภาคใต้นะครับแต่ว่าคนภาคอื่นก็ได้ได้แต่ก็เป็นรายการของคนใต้ครับผู้ชนครับแต่ว่าคนภาคอื่นก็สามารถจะเข้ามาได้ได้ ลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ